ลมเย็นจากเครื่องปรับอากาศในห้องพิจารณาคดีที่ ห้า ของศาลจังหวัดพังงา ไม่ได้ช่วยลดความร้อนระอุภายในใจของทนายสมศักดิ์ได้เลย วันนี้เป็นนัดสืบพยานในคดีที่เขาเป็นทนายความโจทก์ฟ้องเรียกค่าเสียหายจากการต่อเติมบ้านเช่าโดยพลการ เรียนท่านศาลที่เคารพ กระผมสมศักดิ์ ทนายความโจทก์ขออนุญาตซักถามพยานโจทก์ครับ ทนายสมศักดิ์เอ่ยขึ้นอย่างหนักแน่น เมื่อท่านผู้พิพากษาอนุญาต เขาก็หันไปทางพยานโจทก์คุณวิมลผู้เป็นเจ้าของบ้าน คุณวิมลครับ ก่อนที่จำเลยจะเข้ามาเช่าบ้านของท่าน บ้านหลังนี้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ใช่หรือไม่ครับ คุณวิมลตอบเสียงดังฟังชัด ใช่ค่ะ สภาพดีทุกอย่างไม่เคยมีการต่อเติมใด ๆ เลย แล้วหลังจากที่จำเลยย้ายออกไป ท่านพบความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับ ทนายสมศักดิ์ถามต่อ เยอะแยะเลยค่ะ มีการต่อเติมโรงจอดรถด้านข้าง ทำครัว built-in เพิ่ม ทุบผนังบางส่วนออกไป พอแจ้งให้รื้อถอนกลับคืนสภาพเดิม ก็บ่ายเบี่ยงมาตลอดค่ะ คุณวิมลตอบด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความคับข้องใจ การกระทำของจำเลยทำให้บ้านของท่านเสียหาย และไม่กลับคืนสู่สภาพเดิมใช่ไหมครับ ทนายสมศักดิ์เน้นย้ำ ใช่ค่ะ เสียหายมาก และฉันต้องเสียเงินจำนวนมากเพื่อปรับปรุงให้กลับมาเหมือนเดิม ถึงตาจำเลย นายชัยวัฒน์และทนายความของเขาที่ดูมั่นใจไม่แพ้กัน ทนายจำเลยลุกขึ้นยืนพลางซักค้านพยานโจทก์คุณวิมลครับ การต่อเติมที่กล่าวอ้างนั้น ได้มีการพูดคุยกับจำเลยไว้ก่อนหรือไม่ คุณวิมลนิ่งไปครู่หนึ่ง ก็ไม่ได้ตกลงเป็นลายลักษณ์อักษรค่ะ แต่ตอนที่นายชัยวัฒน์มาขอเช่า เขาก็พูดว่าถ้ามีการปรับปรุงจะแจ้งให้ทราบ นั่นหมายความว่า จำเลยไม่เคยได้รับคำสั่งห้ามต่อเติมจากโจทก์อย่างชัดเจนใช่หรือไม่ ทนายจำเลยรุกไล่ ทนายสมศักดิ์ลุกขึ้นค้านทันที ขอค้านครับท่านศาล ตามสัญญาเช่าได้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่า ห้ามผู้เช่าดัดแปลงต่อเติม หรือเปลี่ยนแปลงสภาพอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรจากผู้ให้เช่าครับ ท่านผู้พิพากษาพยักหน้า รับฟังครับ ทนายจำเลยหันไปซักถามนายชัยวัฒน์ผู้เป็นจำเลยบ้าง คุณชัยวัฒน์ครับทำไมคุณถึงตัดสินใจต่อเติมบ้านเช่าหลังนี้ครับ นายชัยวัฒน์ตอบอย่างใจเย็น ผมตั้งใจจะเช่าระยะยาวครับ คิดว่าเป็นการปรับปรุงเพื่อให้บ้านน่าอยู่ขึ้น และคิดว่าเป็นการทนุบำรุงทรัพย์สิน ผมไม่คิดว่ามันจะเสียหายอะไร แล้วคุณคิดว่าการต่อเติมของคุณทำให้บ้านเสียหายไหมครับ ทนายจำเลยถามนำ ไม่ครับ ผมคิดว่ามันเป็นการเพิ่มมูลค่าให้บ้านด้วยซ้ำ นายชัยวัฒน์ตอบด้วยสีหน้ามุ่งมั่น ทนายสมศักดิ์เริ่มซักค้านพยานจำเลย คุณชัยวัฒน์ครับ ในสัญญาเช่าที่ท่านได้ลงนามไว้ ระบุไว้อย่างชัดเจนว่า ผู้เช่าไม่มีสิทธิ์กระทำใด ๆ อันเป็นการดัดแปลง ต่อเติม หรือเปลี่ยนแปลงสภาพอาคาร โดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรจากผู้ให้เช่าครับ ท่านอ่านข้อความนี้ไหมครับ นายชัยวัฒน์หน้าซีดลงเล็กน้อย ก็อ่านครับ แล้วท่านได้รับอนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรจากคุณวิมลไหมครับ ทนายสมศักดิ์ถามย้ำอืมไม่ครับ ดังนั้นการกระทำของท่านจึงเป็นการกระทำที่ผิดไปจากสัญญาเช่า และเป็นการทำให้ทรัพย์สินของผู้อื่นบุบสลายใช่ไหมครับ ทนายสมศักดิ์ต้อนเข้ามุม นายชัยวัฒน์ก้มหน้าไม่ตอบ การสืบพยานดำเนินไปอย่างเข้มข้น ทั้งทนายโจทก์และทนายจำเลยต่างใช้ปฏิภาณไหวพริบอย่างเต็มที่ ทนายสมศักดิ์งัดเอาภาพถ่ายบ้านทั้งก่อนและหลังการต่อเติม รวมถึงใบประเมินราคาค่าซ่อมแซมมาแสดงต่อศาลเพื่อยืนยันความเสียหาย ในขณะที่ทนายจำเลยพยายามโต้แย้งว่า เป็นการปรับปรุงเพื่อประโยชน์ใช้สอย ไม่ใช่การทำลายทรัพย์สิน สองเดือนผ่านไป บรรยากาศในห้องพิจารณาคดีวันนี้แตกต่างจากครั้งก่อน ทนายสมศักดิ์มาพร้อมเลขาสิชาที่นั่งอยู่ข้างเขา รอคอยคำพิพากษาด้วยความหวังอันเปี่ยมล้น ศาลพิเคราะห์แล้ว เห็นว่าตามสัญญาเช่าที่โจทก์และจำเลยได้ทำไว้ ระบุไว้อย่างชัดเจนถึงข้อห้ามในการดัดแปลง หรือต่อเติมอาคาร โดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรจากผู้ให้เช่า การที่จำเลยกระทำการต่อเติมบ้านเช่าโดยพลการ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากโจทก์จึงเป็นการผิดสัญญา และเป็นการกระทำที่ทำให้ทรัพย์สินของโจทก์เสียหาย ท่านผู้พิพากษาอ่านคำพิพากษาต่อไป เสียงของท่านกังวานไปทั่วห้อง พิพากษาให้จำเลยชดใช้ค่าเสียหายให้แก่โจทก์เป็นจำนวนเงินตามที่โจทก์เรียกร้อง พร้อมดอกเบี้ยตามกฎหมาย และให้จำเลยรื้อถอนส่วนที่ต่อเติมออก เพื่อให้บ้านกลับคืนสู่สภาพเดิม สิ้นเสียงคำพิพากษา ทนายสมศักดิ์ยิ้มอย่างโล่งอก เขาหันไปพยักหน้าให้คุณวิมลที่นั่งอยู่ด้านหลังด้วยความยินดี สิชายิ้มให้กำลังใจเจ้านาย ข้อคิดสอนใจ การเคารพสิทธิ์ในทรัพย์สินของผู้อื่น และการปฏิบัติตามสัญญาที่ได้ตกลงกันไว้อย่างเคร่งครัด เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง การกระทำใด ๆ ที่ล่วงละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่น แม้จะดูเหมือนเป็นการปรับปรุงให้ดีขึ้น ก็อาจนำมาซึ่งปัญหาและความเสียหายได้ในที่สุด หากไม่ได้รับการอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และข้อตกลงที่ทำกันไว้